เมรุเผาศพหลังวัดที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กนั้น มีเรื่องเล่าแปลกๆมานาน แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปพิสูจน์ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฉันรู้สึกได้ถึงเสียงแผ่วเบา เหมือนคนกระซิบจากตรงนั้น ทั้งที่ดึกสงัด ไร้ผู้คน ในอีกหลายคืนถัดมา กลิ่นธูปเก่าๆ ก็ลอยมาตามลม ไม่ใช่กลิ่นจากการทำบุญ แต่เป็นกลิ่นหอมเย็นเยือกที่ทำให้ขนลุกซู่ บางครั้งก็เห็นเงาตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวอยู่รอบปล่องเมรุ เหมือนมีใครเฝ้ามอง ไม่ใช่เงาพระหรือชาวบ้าน แต่มันดูบิดเบี้ยว เหมือนร่างที่ไม่สมประกอบ วันหนึ่ง หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า จริงๆ แล้ว เมรุแห่งนี้มีช่องลับที่เก็บอัฐิบางส่วนไว้ ไม่ยอมนำไปลอยอังคาร เพราะความเชื่อผิดๆ ที่จะได้เฝ้าสมบัติ หรือแม้แต่ความผูกพันที่ไม่อาจตัดขาด ทำให้วิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนเฝ้ารออยู่อย่างไม่จดจบสิ้น ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่ทิ้งร่าง แต่เป็นที่คุมขังดวงวิญญาณชั่วนิรันดร์